สวัสดีครับ วันนี้ มาทำบุญ ปล่อยปลา ที่หนองตะกร้า เป็นหนองน้ำของหมู่บ้านท่านางแนว นะครับ นี่ครับ อยู่โน่นครับพี่เปาอยู่กับป้าโออยู่ ครับ แล้ววันนี้เขามีการแข่งเรือด้วยนะครับ นะ อ๋อ นี่ครับหนองตะกร้านี้อยู่ข้างโรงเรียนน้องอั่งเปานี่ครับโรงเรียนน้องอั่งเปา โรงเรียนน้องอั่งเปา อยู่ข้างครับหนองตะกร้าเป็นสระของหมู่บ้าน ท่านางแนว โอ้ นี่ครับ นี่ครับพี่เปาอยู่นี่ครับ
อืมใช่แต่บ้านนั่งกิน
พี่เปามาทำอะไรวันนี้
มาทำอะไรปล่อยเลย
ปล่อยอะไรครับ
ปล่อยปลา
อย่าดึงกางเกง
ดีๆเดี๋ยวทำงี้ป้าก็จะไม่ให้ไปนะ นี่เขาจะเริ่มพิธีแล้วลูก นี่สระนี่แหละ
นี่ครับ โอ้ยอ้าวใครมา ตะ
เฟสไปใส่เนี่ยเฟส
เฟซไม่ใช่คนหมู่บ้านนี้
เอาเหรอ โอ้เลยไม่ได้ขี้แพ้เฟสเลย
ไม่มาพอดี
โอเค
เรียกฟาร์มานี่ดิมานี่
ครับ
โอ้จำไม่ได้เลยโอเค
เดินกลางเยอะ
โอ้เขามากับพ่อเขา
ฟางนี่เห็นไหมลูกเขาตีเรือพายเขาเรียกว่าเรือพาย
นี่ครับพี่เปา
พายไม่เป็นน่ะ
แค่มาดู
พายเป็นเหรอ
เรือ
เออขี้โม้ปลาเคยพายบอกเป็น เราเรือถีบดีแล้วลูกสบายกว่าน้องต้องเมื่อยมือใช้ขาปัดปัด
นู่นนะ
ปั่นจักรยานที่
เนี่ย
ก็ไปหนักได้ดิ
วันนี้ลอยกระทงก็ต้องมาลอยที่ศาลนี้นะครับ นี่
เอาน้องอยาก ให้น้องอยากปล่อยปลาแล้ว
ปลายังไม่มา
เขายังมาปลาเขายังไม่ได้ซื้อมาเลยเขารอปลาอยู่
เพิ่งตัดผมให้เสี่ยเปาครับวันนี้
รอสักครู่
ตัดผมแบบไม่ได้ดูการ์ตูนมันก็เลยปูดๆเบี้ยวๆ
นั่งไหน เอาไปนั่งนู่นไปโอ้น้องอย่าเพิ่งนั่งเลยน้องดูโต๊ะฝุ่นเต็มเลย
ฟาร์มอยู่ไหน
น้องเห็นฝุ่นที่โต๊ะไหมล่ะ เออฝุ่นเพียบเลย ฟาร์มไปแล้วฟาร์มมาโต๊ะมาส่ง ไอ้เก้าอี้ ไปกับรถกระบะแล้วเขาไม่ใช้โต๊ะให้เราเลย
<chuckles>
ไปแล้วฟาร์มไปแล้ว กลับไปกับพ่อเขาแล้ว
แตะ
พอเขาส่งโต๊ะอี้เสร็จเขาก็ไปแล้วลูก
เห็นไหมครับ ทอมมี่ครับ
เขากลับแล้ว
ฟาร์มไม่ปล่อยปลา
นี่ครับเขารอ ชมรมจิตอาสา ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ